ไอเราก็ว้าวุ่นเลยเดือนนี้ปิดยอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปิดจบไปที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ สังกัด SHOPGENIX ของเรานะคะ ที่เป็นสังกัดที่ขึ้นตรงจาก TikTok ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ สอง เดือนติดแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ต้องบอกว่าจำนวนครีเอเตอร์ของเราค่ะ เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ครีเอเตอร์ทุกคนนะคะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ คือทุกคนสามารถสร้างรายได้จากการที่เข้ามาเรียนในสังกัดของเราค่ะและที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็คือสังกัดของ SHOPGENIX ของเรานะคะ ที่เป็นสังกัดสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเดินทางง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ศูนย์กลางของกรุงเทพเลยนะคะ จะมาจากทางลาดพร้าวก็ได้ จะมาทางเกษตรนวมินทร์ก็ได้ จะมาทางรามอินทราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าข้างในนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งศูนย์รวมนะคะ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีครีเอเตอร์นะคะ มาเรียนค่ะในการทำคลิปไลฟ์สดนะคะ ที่จะสามารถเอาความรู้ตรงนี้นะคะ ที่ได้ความรู้นะตรงจาก TikTok ประเทศไทยนะคะ แล้วก็แนวทางความรู้ต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้นะคะ มาเรียนที่นี่ทุกเสาร์อาทิตย์บอกเลยว่าใครได้มานะ บอกเลยคนแน่นทุกสัปดาห์ค่ะ ทุกคนสามารถเช็ค ranking ได้เลยนะคะ ว่าสังกัด SHOPGENIX ของเรานะคะ อยู่เป็นอันดับหนึ่งจริงหรือเปล่านะคะ ไปดูในหน้ามือถือของเราได้เลยค่ะ ก็เข้าไปในนี้นะคะ ก็เข้าไปดูที่หน้าช่องของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่ TikTok Shop เนาะหลังจากนั้นค่ะเลื่อนมานิดนึงค่ะนะคะ ตรงเครื่องมือเลื่อนสไลด์ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีปุ่มสีฟ้านะคะ ที่บอกว่าร่วมงานกับ เอ็ม ซี เอ็น ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ และนี่ค่ะคือสังกัดนะคะที่ได้รับการขึ้นตรงนะคะจาก TikTok ประเทศไทยค่ะ และ SHOPGENIX ของเรานะคะ อยู่อันดับหนึ่งนะคะ มีครีเอเตอร์นะคะจำนวนมากกว่า สามพัน คนและที่สำคัญค่ะ ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทค่ะ และด้วยศักยภาพนะคะของสังกัดของเรานะคะ ที่ได้รับความรู้นะคะจาก TikTok ประเทศไทยเนี่ยก็เอาความรู้ต่างๆนะคะ ส่งตรงถึงกับครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ ก็ทำให้หลาย ๆ คนนะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตนะคะ จากการที่มาอยู่ในสังกัดของเรานะคะ แต่ละคนเนี่ยยอดขายตูมตามกันมากๆเลยนะคะ หลักแสนบ้างหลักล้านบ้างหลักหลายๆล้านบ้างนะคะ บางคนสามารถออกรถได้เลยนะคะ บางคนก็สามารถที่จะปลดหนี้ของตัวเองได้ บางคนมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ บางคนก็สามารถที่จะให้ลูกนะคะ เรียนที่โรงเรียนที่ดีขึ้นได้ค่ะ ด้วยสังกัดของเราค่ะ สังกัดของเรานะคะ ก็จะมีการชี้เป้านะคะ ว่าสินค้าตัวไหนขายดีนะคะ สินค้าตัวไหนกำลังจะเป็นเทรนด์สินค้าตัวไหนเป็นกระแสนะคะ จนเนี่ยล่าสุดเลยนะคะ มีสินค้านะคะข้าวสารนะคะ ตากระต่ายทองเห็นไหมคะอ่ะขึ้นเป็นติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน TikTok เลยค่ะ เนื่องด้วยจากสังกัดของเราค่ะ และนอกจากนี้นะคะเหล่าบรรดาครีเอเตอร์ของเรานะคะ ก็ต่างพากันขึ้นอันดับรายวันกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ นี่เลยนะคะ โอ้โห เอาเป็นว่าแคปกันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ ว่าใครขึ้นใครในสังกัดของเรานะคะ ติดอันดับบ้างนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆค่ะในแต่ละวันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาอยู่ในสังกัดของเรานะคะ อยากจะมีรายได้ อยากจะมียอดขายนะคะ จากการเล่น TikTok นะคะ อยากจะขายสินค้าตัวไหนนะคะ อยากจะทำคลิปยังไงให้เป็นไวรัลค่ะ อยากจะไลฟ์สดยังไงนะคะ ให้เราสามารถมีออเดอร์แรกให้ได้ไวที่สุด และปั้นพัฒนาตัวเอง เป็นหลักร้อยบ้านพันบ้านได้ ทางเรายินดีต้อนรับมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้าสังกัดของเรานะคะ กดไปที่ LINE at TikTok Agency ได้เลยค่ะ นอกจากสังกัดของเรานะคะ จะเปิดสอนที่กรุงเทพแล้วนะคะ ทางสังกัดของเราเนี่ยก็ได้มี on tour นะคะ ไปที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่นะคะ ที่เราไปหูคนเยอะมากนะคะ พี่น้องชาวภาคใต้นะคะ ให้การต้อนรับดีมากๆเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยหลังจากที่เอาข้อมูลไปเนี่ยก็สามารถที่จะปั้นตัวเองนะคะ จากศูนย์บ้านเป็นร้อยบ้านหลาย ๆ คนนะคะ เป็นพันบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ เราไปที่เชียงใหม่นะคะ พี่น้องชาวภาคเหนือก็น่ารักและให้การต้อนรับดีสุดๆเลยนะคะ แถมจำนวนคนที่มาเนี่ยโอ้โหเกินความคาดหมายเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ และนะคะ ถ้าเราจะไปตามภาคไหนหรือจังหวัดไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามช่องนี้ได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตเป็นคนแรกค่ะ